ลงมาสิ อ้าววันนี้เกิดเป็นเพราะอะไรนางถึงไม่อยากลงเนี่ยฮะ ลงมาลูกลงมา ลงมาเลย ลงไม่ได้หรือไงเนี่ยฮะฮะ ทุกวันก็ลงเอง วันนี้ทำไมต้องเรียกอยู่นั่นน่ะฮะ ฮะ ไปไปรับไปรับลูกลงมาเลยแจ็คไป ไปไปรับลูกลงมาเลยไปขึ้นไป ขึ้นไปเลยไป แจ็คขึ้นไปเลย ไปรับคุกกี้ลงมา เนี่ยไม่ยอมลงเรียกอยู่นั่นแหละ จะลงหรือเปล่า
มาดิ
เร็ว เนี่ยมองมอง เอียงคอมองอยู่นั่นน่ะไม่ยอมลง เออแจ็คขึ้นไปรับลูกเลยไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปรับลูกลงมาไป ขึ้นไป ขึ้นไปสิ นาน คุกกี้ลงมาลูกมาเร็ว ไหนลงยังไงทุกวันก็ลงเอง ฮะ ไปแจ็คขึ้นไปไปรับลูกไป ไปขึ้นไปเลยเออไปรับลูกลงมามา ลงมาลูก ลงมามา ลงมาลงยังไงอะมาลงมา มา มาเร็วเร็วลงมา เออน่ะลงมาเออก็ลงได้ ไม่ใช่ลงไม่ได้ เออ ทุกวันก็ลงเองวันนี้ดันจะเรียกให้ลงไปรับ นะ สู้ซีเนียไม่ได้เนี่ยขากระเพกอีกแล้ว ขากระเพกอีกแล้วนี่เนี่ย อ่ะ ลงมาไป ไปไหนอะลงมาแล้วไปไหนแล้ว หมาแต่ละตัวอือหือ อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ ไปกันละ ไปกันละ อ่ะแม่ซัน แม่ซัน แม่ซันนี่ไม่เคยเดือดร้อนนะ เดี๋ยววันนี้จะมีคนส่งขาตั้งกล้องมาให้แล้วนะ นะ วันนี้จะมีคนส่งขาตั้งกล้องมาให้ นะ เนี่ยพวกหมาดื้อ พวกหมาดื้อ แจ็ครัสเซลขี้ดื้อ เนี่ย อ่าอ่าอ่า ป้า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  อ่าโอเคนะคะ อ่าไม่ต้องทะเลาะกันนะอ่าไม่ต้องทะเลาะกันอ่า ป้าป้าป้าโน่นโน่นโน่นดูคุกกี้โน่น คุกกี้เข้าไปในบ้านละ คุกกี้เข้าไปในบ้านละไหนอะคุกกี้อยู่ไหนอะลูกฮะ คุกกี้อยู่ไหน อ่าหลบมาอยู่นี่เอง เจ้าแจ็คจอมขี้บ่น เจ้าแจ็คจอมขี้บ่นอ่า พอแล้วลูกพอแล้วลูกอ่า อ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้จะมีคนส่งขาตั้งกล้องให้อีกอันหนึ่ง นะ เดี๋ยวจะมีคนส่งขาตั้งกล้องให้อีกอันจะไว้ถ่ายหนูหนู อ่า หนาวสั่น หนาวสั่น อ่า อย่ายุ่งกับโชคเลยนะแจ็คอย่ายุ่งกับโชคเลยนะ <laughs> อ่าโอเคค่ะ